สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน กลับพบกับ Channel Trendline_Style กับบทวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ 31 มกราคม 2565 เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ คู่แรกครับ EU ในกราฟ 4 ชั่วโมงครับ ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่า EU นะครับก็ ยังคงติดที่ แนวต้านเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแนวนี้นะครับจากแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับ แนวนี้ครับตอนกลายเป็นแนวต้านนะครับ ตอนนี้ ก็ยังคงติดอยู่นะครับ ซึ่งนะครับ แนวทางนะครับ EU นะครับ ถ้า ยังไม่สามารถนะครับที่จะผ่าน แนวนี้ขึ้นไปได้นะครับ หรือนะครับ ทางนี้นะครับไม่สามารถเบรกเส้น Trendline ที่กดไว้ได้นะครับ เส้นนี้นะครับ ก็ ยังไม่ควร buy นะครับ ยังไม่ควร buy ก็คาดว่านะครับ EU นะครับอาจจะนะครับ ติดแล้วก็ลงมานะครับในเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ถามว่าเส้นอะไรนะครับ เส้นนี้คือเส้นที่ ผมวัดจาก การตีรูปแบบธงนะครับ ที่ลงมาจากด้านบนนะครับ แล้วก็ พอเบรกเส้นธงเนี่ย ก็จะลงมาอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณ 1.106 นะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ก็คาดว่านะครับ EU อาจจะลงมาที่เส้นนี้นะครับ แล้วก็ มีการ ขึ้นไปนะครับ มีการ test นะครับแล้ว ถ้ามีแรงพอนะครับ ก็อาจจะหลุดนะครับขึ้นไป test อย่างนี้ครับ น่าจะ sideway อยู่ตรงนี้ประมาณนี้อย่างนี้นะครับ ผมคาดว่าจะลงมานี้ก่อนนะครับสำหรับ EU นะครับ หรือถ้าเขา ยึกยักยึกยักสามารถที่จะสวิงอยู่นี้แล้วก็เบรกขึ้นไปได้นะครับ ก็สามารถเล่น buy ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แนวทางนะครับสำหรับคนที่อยากรอ buy นะครับ อยากสวนขึ้นไปก็คือรอให้เบรกเส้น trendline นี้ก่อนนะครับ เบรกเส้น trendline นี้ ถ้าไม่เบรกนะครับ อย่าได้สวนนะครับ มีสิทธิ์ลงได้ตลอดเวลานะครับสำหรับ EU นะครับ ต้องรอให้เบรกก่อนเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ EU นะครับ ต่อมาครับยูฟังครับ ยูฟังเช้านี้นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ มีการ ลงมาแล้วก็ ดีดตัวขึ้นไปนะครับ เพื่อไปปิด gap นะครับ ซึ่งนะครับก็แนวทางก็เหมือนวันศุกร์เลย เพราะว่าอยู่ที่เดียวกันกับวันศุกร์นะครับในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดคนอยากเล่น sell นะครับ ให้รอที่แนวต้านนี้นะครับ อยากเล่น buy ให้รอที่แนวรับนี้นะครับ แนวรับนี้นะครับ เล่น buy นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนที่อยู่ตรงกลางของนี้นะครับ ถ้าไม่มีออเดอร์นะครับ อย่าเพิ่งไปเข้านะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงนะครับ ให้รอนะครับ รอดูการลงมา test ขึ้นไป ลงมา test ขึ้นไป หรือนะครับ ขึ้นไป test แล้วก็ลงมานะครับ รอแค่นี้นะครับสำหรับอยู่ฝั่งนะครับ ตอนนี้ก็ อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ รอการ retest นะครับ เพราะเนื่องจากว่าอยู่ฝั่งได้มีการเบรกขึ้นไป เบรกด้วยความรุนแรงนะครับ เบรกขึ้นไปเลย แล้วก็ยังไม่มีการลงมา retest ใดๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็รอดูการ retest ก่อนเนาะ โอเคครับ ต่อมาดู GU GU เนี่ยตอนนี้นะครับ บีบตัวอยู่ที่แนว รับกับเส้น trendline เนี่ยบีบตัวอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะหาจังหวะ buy ได้เมื่อหลุดเส้น trendline นี้นะครับ หลุดเส้น trendline นี้ขึ้นไปนะครับมีโอกาสนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับ GU ถ้าเกิดคนจะเล่น sell ก็ต้องรอ หลุด low นะครับ หลุด low ลงมา หลุด low ลงมานะครับ ต้องหลุด low เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่หลุด low ก็อย่าเพิ่งไปลักเข้านะครับ เพราะว่าถ้าไม่หลุด low เนี่ย มันจะมีสวิงขึ้นไปได้นะครับ ถ้าจะเล่น sell ก็นี่ครับ SL อยู่ตรงนี้ ถ้าจะเล่น buy ก็ SL อยู่ตรงนี้ครับ ที่ low ของด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ที่ของฝั่งที่จะเล่นนะครับสำหรับ GU นะครับ แนวทางนะครับ รอหลุดนะครับ รอหลุดด้านใดด้านหนึ่งเนาะ ไม่ trendline ก็ low โอเคนะครับสำหรับ GU โอเค ต่อมาครับ UJ UJ เนี่ย ผมยังมองนะครับว่าตอนนี้เขาติดที่แนวต้านนะครับ ติดแนวต้านนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับที่จะลงมา retest นะครับ retest ด้านล่าง นะครับ เพราะฉะนั้น รอดูนะครับ รอดูการหลุด low นะครับ ถ้าหลุด low แล้วก็ใครไม่มีออเดอร์ sell อยู่นะครับ ก็ sell ตอนหลุด low แล้วก็SL ที่ swing high นะครับ SL ที่ swing high ผมมองว่า น่าจะลงมา test นะครับ แต่ถ้าแรงพอก็จะลงมา test ด้านล่างเลย แต่รอดูที่รับนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้ามาลงมานี้อาจจะดีด หรืออาจจะลงต่อ นะครับ แต่คิดว่า UJ น่าจะลงมาก่อนนะครับ ต่อมา UCAD UCAD เนี้ย ก็ คล้ายๆว่าจะติดแนวต้านนะครับแต่แนวต้านผมอยู่เป็นแนวต้านเล็กด้านบนนะครับ เนื่องจากว่าเวลาผมตีผมจะตี หา ไส้ที่กินกันนะครับ จะเป็นนัยยะนะครับสำหรับผมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับ UCAD นะครับ ผมมองว่าอาจจะ sideway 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 อยู่อย่างนี้ครับ แล้วก็อาจจะ มาหลุดนะครับ ผมมองว่าอาจจะหลุดนะครับ เพราะว่ารอดูการ retest เขาเนี่ยเขายังไม่ลงมา retest เท่าไหร่นะครับ รอเขาหลุดลงมานะครับ หรือนะครับ ใครอยากเล่น buy แล้วยังไม่มีของนะครับ ยังไม่มีของนะครับ ถ้ารอการเล่น buy ก็คือ ต้องนี่นะครับ แนวต้าน 2 แนวนี้ค่อนข้างที่จะติดกัน แล้วก็ค่อนข้างมีนัยยะนะครับ ต้องรอให้หลุด low หลุด high ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รอเล่นหน้า sell นะครับ ที่จะหลุดเส้น trendline เนี่ย น่าจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็น่าจะปลอดภัยแล้วก็มีลุ้นกว่านะครับสำหรับ UCAD เนาะ โอเค ต่อมาดู ทองคำทองคำเนี่ย หลังจากที่โรยลงมาเลย ดิ่งลงมาแล้วก็เนี่ยครับ ติดที่ เส้น Trendline Day นะครับ ซึ่งเส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่ค่อนข้างมีความหวังนะครับสำหรับขา buy นะครับ หรือคนที่ติด buy อยู่บนนะครับ เนื่องจากว่านะครับเขาลงมาติดแล้วก็มีแรงดีดเลย แล้วก็ตอนนี้ยังติด แนวรับอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทองคำนะครับ ถ้าไม่หลุด low นี้นะครับ ไม่หลุด low เส้น trendline นี้นะครับ ไม่หลุด low ลงมานะครับ มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปเลยนี่นะครับ 1815 นะครับ เป็นเป้าแรกนะครับที่อาจจะขึ้นไปนะครับ สำหรับทองคำนะครับ แต่ถ้าหลุด low มาเมื่อไหร่นะครับ หลุด low มาก็ นี่เลยนะครับ 1762 ประมาณนี้ครับ 62 นะครับ ตรงนี้ ซึ่งเป็นแนวรับนะครับ ซึ่งแนวนี้นะครับก็มีนัยสำคัญนะครับ คาดว่าถ้ามาจริงๆนะครับ อาจจะมีแรงดีดขึ้นไป ก็ถ้าใคร รอนะครับ รอ buy นะครับ ก็อาจจะมารอที่ตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าใครอยากเสี่ยง buy นะครับ เพื่อจะวัดว่าจะไม่หลุด ตัวเส้น Trendline Day นี้นะครับ ซึ่งมีความแข็งแกร่งนะครับ ก็ buy ได้แล้วก็ SL ที่ swing low ตัวนี้นะครับ อย่าไปปล่อยนะครับ อย่าไปปล่อยให้ไม่มี SL นะครับ ไม่งั้นลงมายาวนะครับ หลายหลายหลายจุดอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับก็มี SL แล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสนะครับสำหรับทองคำ ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ ก็ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ด้วยนะครับ กดแชร์โพสต์ในเพจให้ผมด้วยนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ เรามีกิจกรรมเนาะ แชร์ดีมีดึงนะครับ มีดึงเข้ากลุ่มเนาะมาคุยกันแบบ Exclusive เนาะ ก็ อยากให้ ช่วยกันแชร์นิดนึงนะครับ คนอื่นจะได้ ฟังบทวิเคราะห์นี้ด้วยนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ มาดูกันระหว่างวันอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ